เกิดจากการทับถมและสะสมตัวของตะกอนต่างๆ ที่ผุพังหรือสึกกร่อน ถูกชะละลายมาจากหินเดิม โดยธรรมชาติคือ น้ำ ลม คลื่นในทะเล พัดพาไปทับถมและแข็งตัวกันเป็นหินใหม่ ชั้นแบ่งเป็นสองประเภทคือ 1. หินชั้นเนื้อผสม 2. หินชั้นเนื้อประสาน เป็นหินชั้นที่เนื้อเดิมของตะกอน พวกกรวด ทราย เศษหินและดิน ยังคงสภาพอยู่ให้พิสูจน์ได้ หินทราย เป็นหินตะกอนเนื้อละเอียดปานกลาง เกิดจากการทับถมตัวของทราย มีองค์ประกอบหลักเป็นแร่ควอตซ์ คนโบราณใช้หินทรายแกะสลัก สร้างปราสาท และทำหินลับมีด หินกรวดมน เป็นหินเนื้อหยาบ เกิดจากตะกอนซึ่งเป็นหิน กรวด ทราย ที่ถูกกระแสน้ำพัดพามาอยู่รวมกัน สารละลายในน้ำใต้ดินทำตัวเป็นซีเมนต์ประสานให้อนุภาคใหญ่เล็กเหล่านี้เกาะตัวกันเป็นก้อนหิน หินเนื้อประสาน เป็นหินที่เกิดจากการตกผลึกทางเคมี หรือจากสิ่งมีชีวิต มีเนื้อประสานกันแน่น ไม่สามารถพิสูจน์สภาพเดิมได้ หินปูน เป็นหินตะกอนคาร์บอเนต เกิดจากการทับถมของตะกอนคาร์บอเนตในท้องทะเล ทั้งจากสารอนินทรีย์และซากสิ่งมีชีวิต ทับถมกันภายใต้ความกดดัน และตกผลึกใหม่เป็นแร่แคลไซต์ หินปูน ใช้ทำเป็นปูนซีเมนต์เพื่อใช้ในการก่อสร้าง หินเชิร์ต หินตะกอนเนื้อแน่น แข็ง เกิดจากการตกผลึกใหม่ เนื่องจากน้ำพาสารละลายซิลิกาเข้าไปแล้วระเหยออก ทำให้เกิดผลึกซิลิกาแทนที่เนื้อหินเดิม หินชั้น หรือหินตะกอน มีสองประเภท 1. หินชั้นเนื้อผสม 2. หินชั้นเนื้อประสาน และหินทั้งสองมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันและการเกิดที่ต่างกัน